ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็นำทุกท่านมาศึกษาร่วมกันนะครับ ก็จะเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็จะเป็นองค์ที่3นะครับ ก็จะเป็นของกุใหม่วัดอมตรสนะครับ องค์นี้นะครับพุทธศิลป์ขององค์พระนะครับ ก็จะเป็น เกศจรดซุ้มนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เราจะเห็นชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชายจีวรเส้นลวดนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ พระพักตร์องค์พระนะครับ ก็จะออกเป็น วงรีนะครับ อกวีเราจะเห็นเส้นสังคติเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นชายจีวรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นเล็กๆนะครับ แขนองค์พระก็จะออกล่ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็แข้งสันนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับ ขวาทับซ้ายนะครับ ฐานบัวฐานสิงห์ฐานเขียงก็จะออกสมบูรณ์นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เนื้อก็จะเป็นขาวงาช้างแกร่งเลยนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับ ด้านหลังก็จะมีตราประทับอยู่นะครับ